เรื่อง ดวงจันทร์กับต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เฝ้ามองดวงจันทร์ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าในฤดูใบไม้ผลิ มันตกหลุมรักดวงจันทร์เข้าเสียแล้ว ทุกคืน ต้นไม้ใหญ่เฝ้ารอที่จะเห็นดวงจันทร์แสนงดงาม แต่ทำไมดวงจันทร์จึงค่อยๆเปลี่ยนไป ต้นไม้ใหญ่เสียใจมากที่ดวงจันทร์ไม่สวยเหมือนเดิม เกิดอะไรขึ้นกับดวงจันทร์กันแน่นะ บนเนินเขา มีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง แต่ก่อนมันไม่ได้สูงเด่นแบบนี้ เพราะมีต้นไม้อื่นที่สูงกว่าเบียดบังอยู่ จนกระทั่งปีนี้ ต้นไม้ที่ใหญ่กว่าเหล่านั้น ถูกโค่นไปจนหมด มันจึงกลายเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดบนเนินเขา และมีโอกาสมองเห็นท้องฟ้าได้อย่างเต็มตาเป็นครั้งแรก แต่บางครั้งการเป็นต้นไม้สูงใหญ่ก็มีข้อเสีย เช่นวันที่มีแสงแดดจัดอย่างวันนี้ ต้นไม้ใหญ่ต้องทนร้อนอยู่เพียงลำพัง เพราะไม่มีร่มเงาของต้นไม้ที่สูงกว่า คอยให้ร่มเงาอีกแล้ว ช่วงเวลากลางวันที่ร้อนจัดผ่านไปอย่างแสนทรมาน พอตกกลางคืน ต้นไม้ใหญ่ก็รู้สึกว่าอากาศเย็นสบายขึ้นมาก ค่อยเย็นขึ้นมาหน่อย ฤดูร้อนนี่ร้อนจริงๆ ตอนกลางคืนอากาศเย็น ต้นไม้ใหญ่รู้สึกสบายใจ จึงแหงนหน้ามองสำรวจท้องฟ้ายามค่ำคืน ทันใดนั้นมันก็เห็นอะไรบางอย่าง นั่นอะไรอ่ะ ท่ามกลางความมืดมิด มีใบหน้ากลมใหญ่สีเหลืองนวลกำลังมองลงมา ต้นไม้ใหญ่รู้สึกใจเต้นตึกตัก ใบหน้านั้นมีลักษณะกลม แต่ไม่สว่างจ้าเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่มันเคยเห็นตอนกลางวัน เพราะดวงอาทิตย์นั้นยิ่งมองยิ่งแสบตา แต่ใบหน้านี้ยิ่งมองยิ่งรู้สึกมีความสุข ต้นไม้ใหญ่แหงนมองใบหน้ากลมสวยบนท้องฟ้าแล้วตะโกนถาม เธอเป็นใครเหรอ ดูไม่เหมือนดวงอาทิตย์เลย ฉันชื่อดวงจันทร์ ต้นไม้ใหญ่พยักหน้าตอบด้วยความยินดี ทุกครั้งที่มองดวงจันทร์ มันรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ต้นไม้ใหญ่สั่นกิ่งเบาๆเมื่อมีความสุข มันมักจะสั่นกิ่งเช่นนี้เสมอ ตอนกลางวันเธอไปอยู่ที่ไหนเหรอ ทำไมฉันมองไม่เห็นเธอเลย ฉันลอยอยู่บนท้องฟ้าตลอดแหละ แต่ตอนกลางวันดวงอาทิตย์สว่างมาก เธอจึงมองไม่เห็นฉัน จริงเหรอ ดวงจันทร์พยักหน้า ฉันไม่ชอบดวงอาทิตย์เลย ถ้าฉันมองเห็นเธอทั้งกลางวันและกลางคืนก็คงดีนะ ถ้าอย่างนั้นก็ลองหาดูดีๆสิ บางทีเธออาจจะมองเห็นฉันก็ได้ แต่ตอนกลางวันดวงอาทิตย์ส่องแสงจ้าตลอด เลยมองท้องฟ้าได้ยากลำบากนะสิ แหมดวงอาทิตย์นี่แย่จริงๆ ทำให้ฉันมองไม่เห็นเธอ ต้นไม้ใหญ่ตัดพ้อ ดวงจันทร์อมยิ้ม เพราะท่าทางของต้นไม้ใหญ่ช่างน่ารักน่าเอ็นดู ขณะนั้นเองมีเมฆกลุ่มใหญ่ค่อยๆลอยมาบังหน้าดวงจันทร์ ดวงจันทร์จึงกล่าวคำอำลา คืนพรุ่งนี้พบกันใหม่นะ ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์จ้า ต้นไม้ใหญ่เสียดายมาก ต้องรอถึงคืนพรุ่งนี้เลยเหรอ วันรุ่งขึ้น ต้นไม้ใหญ่รู้สึกว่ากลางวันช่างยาวนานเหลือเกิน ทุกๆวัน ต้นไม้ใหญ่เฝ้ารอให้ถึงกลางคืนเร็วๆ พอแค่ได้มองใบหน้าที่สว่างไสวของดวงจันทร์ ก็ทำให้มันมีความสุขแล้ว แต่ความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน ใบหน้าของดวงจันทร์เล็กลงตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แก้มค่อยๆตอบลง ใบหน้าของดวงจันทร์หายไปทีละน้อยทีละน้อย หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ใบหน้าของดวงจันทร์เหลืออยู่เพียงครึ่งเดียว ทำไมใบหน้าของดวงจันทร์จึงกลายเป็นอย่างนี้นะ ต้นไม้ใหญ่เสียใจมาก ใบหน้าของดวงจันทร์ที่ต้นไม้ใหญ่ชอบ เป็นทรงกลมสวยงาม ไม่ใช่หน้าครึ่งเสี้ยวแบบนี้ ทุกคืนต้นไม้ใหญ่มองดูใบหน้าที่เปลี่ยนไปของดวงจันทร์ ตอนนี้มันไม่รู้สึกดีใจอีกแล้วเมื่อเห็นใบหน้าแปลกประหลาดของดวงจันทร์ สองสัปดาห์ผ่านไป ใบหน้าของดวงจันทร์ผอมลงจนเหมือนมีดปลายแหลม ต้นไม้ใหญ่รู้สึกไม่ชอบดวงจันทร์มากขึ้นทุกที ช่วงนี้เธอมีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงทำหน้าบูดแบบนั้นล่ะ ดวงจันทร์ถามต้นไม้ใหญ่ด้วยความเป็นห่วง ฉันไม่ชอบเธอแล้ว ทำไมล่ะ ดวงจันทร์ถามเสียงอ่อย ก็เธอไม่สวยแล้วนะสิ ใบหน้าของเธอที่ฉันเห็นตอนแรกอะไม่ได้เป็นแบบนี้ มันแปลกขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เธอผอมจนฉันไม่อยากมองเลย ต้นไม้ใหญ่ เธอไม่เข้าใจหรอก ความจริงแล้วใบหน้าของฉันไม่ได้เปลี่ยนไปนะ แหมแก้มตอบขนาดนี้ ยังจะบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนอีก ใบหน้าของฉันเหมือนเดิมจริงๆนะ แต่ว่าในหนึ่งเดือน ฉันต้องหมุนไปรอบโลก ดังนั้นถ้าเธอยืนมองฉันจากที่เดิม เธอจะเห็นหน้าของฉันเปลี่ยนไปทีละนิดนะสิ ฮะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็เข้าใจผิดเธอมาตลอดเลยสิ ต้นไม้ใหญ่ไม่พูดอะไรกับดวงจันทร์อีก ดวงจันทร์หน้าเศร้าหายเข้ากลีบเมฆไป หลายวันต่อมา ต้นไม้ใหญ่ที่กำลังมองท้องฟ้ายามค่ำคืน ตกใจมากเมื่อเห็นใบหน้าของดวงจันทร์ เป็นเหมือนกับตอนที่พบกันครั้งแรก ต้นไม้ใหญ่รู้สึกละอายใจ จนไม่กล้าคุยกับดวงจันทร์อีกแล้ว พรุ่งนี้ต้องขอโทษดวงจันทร์ให้ได้ คืนนี้ต้นไม้ใหญ่นอนหลับฝันดีภายใต้แสงของดวงจันทร์